อยากให้แบรนด์เติบโต มีคนซื้อตลอดไป รายได้เข้าทุกเดือน คำตอบอยู่ที่ Recurring Model พลิกธุรกิจด้วยไอเดียกับจอนเฉลิมวงค์วันนี้ ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนทางของการสร้างรายได้แบบ Recurrring Revenue หรือการมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผมเชื่อว่านี่คือสิ่งที่ผู้ประกอบการทุกคนกำลังต้องการ Recurring Model คือการวางโมเดลธุรกิจให้ลูกค้ากลับมาซื้อหรือใช้บริการของเราอยู่เรื่อยๆ ซึ่งเป็นเทรนด์ที่ได้รับความนิยมสูงนะครับในธุรกิจช่วงหลังมานี้ Recurring Model อาจจะมีหลายรูปแบบครับ เช่น Subscription หรือการสมัครสมาชิกจ่ายรายเดือนหรือรายปี ถ้าไม่จ่ายเงินก็ไม่สามารถใช้บริการได้ เป้าหมายของการสมัครสมาชิกสำหรับแบรนด์อาจจะเป็นรายได้ที่ต่อเนื่อง แต่สำหรับผู้บริโภคที่ตัดสินใจสมัครย่อมเป็นรายจ่ายที่ลดลง เช่น การจ่ายเป็นรายปีแล้วถูกกว่า ตัวอย่างของธุรกิจที่ใช้โมเดลนี้นะครับ ก็จะมี Netflix ที่มีการสมัครสมาชิกแบบรายเดือน หรืออย่างแบรนด์ซอฟต์แวร์เก่าแก่อย่าง Microsoft และ Adobe ก็มีการปรับโมเดลมาใช้การ Subscription เช่นเดียวกัน จากเมื่อก่อนนะครับที่ขายเป็นแผ่น ตอนนี้ก็เปิดให้จ่ายเป็นรายเดือนรายปีแทนแล้ว แล้วก็ซื้อได้ทางออนไลน์ Machine and Parts หรือการขายอุปกรณ์และชิ้นส่วนอะไรต่างๆ โมเดลนี้จะเป็นการผูกมัดนะครับให้ลูกค้าเนี่ยจะต้องซื้ออะไหล่หรือชิ้นส่วนบางอย่างของสินค้าที่เราขายไป เช่น เมื่อซื้อสินค้าตัวหลักของเราไปแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการเปลี่ยนอะไหล่ทุกๆ 6 เดือนหรือ 1 ปี และไม่สามารถหาอะไหล่ชิ้นนั้นในท้องตลาดทั่วไปได้ ตัวอย่างของธุรกิจที่ใช้โมเดลนี้นะครับก็คือสินค้า IT ทั้งหลาย เช่นปรินเตอร์ที่ผู้บริโภคต้องซื้อหมึกพิมพ์ของแบรนด์นี้เท่านั้น รุ่นนี้เท่านั้น หรือเสี่ยวมี่นะครับที่ออกเครื่องกรองอากาศมา และถ้าไส้กรองเต็มหรือเสื่อมสภาพก็ต้องซื้อไส้กรองของแบรนด์มาเปลี่ยนเท่านั้น อีกหนึ่งเคสนะครับที่น่าสนใจคือ Nespresso แบรนด์เครื่องชงกาแฟแคปซูลที่ผสาน Recurring Model เข้าไปในธุรกิจทั้ง 2 รูปแบบเลย ตัวแบรนด์จะออกสินค้าเป็นเครื่องชงกาแฟนะครับ พร้อมด้วยแคปซูลกาแฟ และทางแบรนด์ก็มีแพ็กเกจ Subscription ให้ด้วย โดยคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาจะได้ส่วนลดเมื่อซื้อเครื่องชงกาแฟและแคปซูลกาแฟในแต่ละเดือน ธุรกิจแฟรนไชส์บางอันก็นับเป็น Recurring Model เหมือนกันนะครับ เพราะนอกจากจะขายชื่อแบรนด์ที่เป็นแฟรนไชส์แล้ว ขายสูตรอาหารแล้วเนี่ยยังมีข้อผูกมัดบางอย่างนะครับที่จำกัดให้คนที่ซื้อแฟรนไชส์ไปเนี่ยจะต้องซื้อวัตถุดิบของแบรนด์ที่เป็นร้านอาหารนั้นๆด้วย โมเดลนี้จะไม่เหมือนแฟรนไชส์ที่ซื้อแบรนด์ทั่วไปนะครับแต่จะเป็นการผูกมัดให้ซื้อวัตถุดิบต่อไปเรื่อยๆตัวอย่างของธุรกิจที่ใช้โมเดลนี้นะครับก็คือแฟรนไชส์ชัยศรีหมี่เกี๊ยวที่ทุกคนรู้จักลูกชิ้นและไส้กรอกแดงเศรษฐีเรือนทองหรือโรงงานหมูปิ้งเฮียนบหมูนุ่มเฮียนบหมูนุ่มเป็นตัวแบรนด์ที่มีทั้งโรงงานและก็มีร้านที่เปิดเองและส่งออกไปให้ร้านอื่นๆทำให้แบรนด์ตัวเองส่งออกได้วันละเป็นแสนไม้ จุดสำคัญก็คือเฮียแกยอมให้มีตัวแทนจำหน่าย ให้ผู้ที่สนใจนำไปติดตราและโปรโมทเป็นสินค้าของตัวเองได้ ปัจจุบันมีกลุ่มลูกค้าประเภทนี้จำนวนมากนะครับ เกือบทุกจังหวัดในประเทศไทย จะเห็นว่า Recurring Model เนี่ยครับไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ในธุรกิจที่อยู่ในโลกออนไลน์ หรือเป็นธุรกิจที่เป็นดิจิทัล ธุรกิจแบบที่เป็นแฟรนไชส์หรือพวกออฟไลน์เองเนี่ยก็ทำ Recurring Model ได้นะครับ สำหรับแบรนด์แล้วข้อดีของโมเดลนี้ที่เห็นได้ชัด คือการมีรายรับที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องทำให้มีรายได้ที่มั่นคง สามารถขยายสเกลต่อไปได้ง่ายครับ ถ้าสินค้าหรือบริการนั้นๆ เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของผู้บริโภคง่ายขึ้น หรือทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่าขาดไม่ได้ จนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแล้ว เรียกง่ายๆว่าเสพติดอะครับ เช่น Netflix ที่ทำให้การดูหนังดูซีรีส์ง่ายขึ้นจากเดิมที่ต้องไปร้านเช่าวิดีโอ ต้องออกไปโรงหนัง วันนี้เราดูซีรีส์สนุกๆที่ดูจบซีซั่นแล้วคุ้มคลั่งอยากดูซีซั่น2ต่อก็ดูต่อได้เลย สิ่งตอบแทนที่กลับมาสู่แบรนด์ก็จะเป็นความ loyalty จากตัวผู้บริโภคครับ ข้อสำคัญนะครับคือคุณภาพและบริการเนี่ยต้องดี ต้องรักษามาตรฐานและพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆ อย่าง Netflix เองเนี่ยก็รักษาความดีของ UX UI นะครับที่มีความรวดเร็ว เก็บ Data และพัฒนาให้แพลตฟอร์มมีการใช้งานที่ง่าย และสร้างคอนเทนต์ดีๆ อย่างสม่ำเสมอ ฟังดูง่าย แต่ทำไม่ง่ายนะครับ ข้อเสียแรกของการใช้โมเดลธุรกิจนี้นะครับก็คือถ้าธุรกิจนั้นเกิดขึ้นมาหรือสร้างขึ้นมาด้วยข้อจำกัด หรือเพื่อแก้เงื่อนไขในการดำรงชีวิตของผู้บริโภคบางอย่าง เมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนไป ผู้บริโภคมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในแง่ของแนวคิดและพฤติกรรมเนี่ยคำถามคือธุรกิจนั้นที่ถูกสร้างขึ้นมาจะยังอยู่ต่อไปได้หรือเปล่าเช่นกระจกออกกำลังกาย Fitness Mirror ที่ผมเคยเล่าให้ฟังในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ มีผลประกอบการดีเยี่ยมเพราะโควิดช่วงที่ผ่านมาคนไปยิมไม่ได้ ก็เริ่มพัฒนา tool ต่างๆนะครับ เพื่อหวังดึงลูกค้าไม่ให้กลับไปใช้ยิมตอนที่ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ โดยเมื่อไม่นานนี้นะครับ Mirror เพิ่งออก tool ตัวใหม่ Mirror Community Camera กล้องที่เอาไว้หาเพื่อนเพื่อออกกำลังกายร่วมกัน ซึ่งน่าติดตามนะครับว่าถ้าเรากลับไปเข้ายิมได้เมื่อไหร่เนี่ย Mirror จะยังโกยรายได้แบบนี้อยู่หรือเปล่า ข้อเสียอีกข้อคือลงทุนสูง โดยส่วนมากธุรกิจที่ใช้ Recurring Model มักเป็นธุรกิจที่มีเรื่องของนวัตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ อาจจะต้องใช้เงินทุนมหาศาลในขั้นตอนการพัฒนา อย่างเช่น Fitness Mirror เองสร้างกระจกออกกำลังกายใช้เงินลงทุนถึง100 ล้านบาท การวางโมเดลธุรกิจให้ลูกค้ากลับมาซื้อเราเรื่อยๆเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นธุรกิจหรือเป็นรูปแบบของผู้ประกอบการที่ไม่ได้เป็น Recurring Model อยู่แล้ว และเราสามารถปรับเปลี่ยนมาเป็นระบบ Recurring Model ได้ ข้อดีก็คือเราจะสามารถขยายกลุ่มเป้าหมาย หรือกลุ่มลูกค้าของเราได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าเราจะต้องพัฒนาด้านของสินค้าและด้านของบริการอยู่เสมอครับ หลักสำคัญอีกอันนะครับของธุรกิจที่อยากมี Recurring Model เนี่ยควรจะเริ่มคิดตั้งแต่ขั้นตอนการพัฒนา Product แล้วก็ Service แล้วก็มีการแตกลายเพื่อเพิ่มรายได้หลาย ๆ ทางนะครับทั้งหลายทั้งปวงนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับแผนของการวาง Bussiness Model ด้วยว่าเราจะหารายได้มาจากช่องทางไหน อย่างตัว Nespresso เนี่ยครับเขาก็คิดมาแล้วว่าถ้าเขาออกแบบสินค้ามาแบบนี้ รายได้เขาจะมาจากทางไหนได้บ้าง มาจากการขายเครื่อง ขายแคปซูล ขาย Subscription ทั้งสองส่วนนี้มันต้องเชื่อมโยงกัน ต้องคิดไปพร้อมๆกัน เพื่อพัฒนาสินค้าครับ Key Success สุดท้ายนะครับ คือรูปแบบของบริการหรือสินค้านั้นเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่มีนวัตกรรมไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ เป็นการเสนอทางเลือกใหม่ให้กับผู้บริโภค เพราะถ้าสินค้านั้นไม่ใหม่และไม่ดีพอผู้บริโภคที่ได้ทดลองใช้นะครับหรือซื้อ subscription แค่ไม่กี่เดือนเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะเลิกทันทีเหมือนกัน มันมีข้อควรระวังอันนึงนะครับก็คือถ้าเป็นรูปแบบ Recurring Model เนี่ยเป็นการผูกมัดในการจ่ายจนถึงเป็นรายปี มันจะทำให้ผู้บริโภคเนี่ยคิดมากเหมือนกันนะครับว่าควรจะสมัคร subscription ดีไหม และอย่างที่ผมได้บอกไปการทำ Recurring Model ส่วนมากเนี่ยลงทุนสูง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการรายได้เป็นกอบเป็นกำเข้ามาทดแทนเงินลงทุนที่เสียไปตั้งแต่ต้นเช่นกัน ผมว่าวิธีหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คือการแตกลาย Product เลย ถือเป็นการปรับเปลี่ยน Bussiness Model ไปในตัว อย่าลืมว่าก่อนที่ Netflix จะมาเป็นธุรกิจสตรีมมิ่งนะครับ ขาย Subscription อย่างทุกวันนี้เนี่ย Netflix เองก็เคยเป็นธุรกิจให้เช่าวิดีโอ DVD แล้วส่งทางไปรษณีย์ตามบ้านมาก่อนเช่นกันนะครับ วิธีที่ SME และ SMB จะเริ่มนำ Recurring Model มาปรับใช้นะครับ ที่ง่ายที่สุดก็คือการเริ่มมองหาหนทางในธุรกิจของเราเองว่าเราจะนำไปสู่การใช้วิธี Subscription ได้ยังไง เช่น ธุรกิจคาเฟ่ที่อาจจะปรับให้มีระบบ Subscription ซื้อกาแฟรายเดือนสำหรับคน work from home ได้เลย ส่งตรงถึงบ้านพร้อมส่วนลดพิเศษ แต่ขณะเดียวกันก็ยังขายที่ร้านตามปกติ แค่เพิ่มช่องทางรายรับให้ได้มากขึ้น แต่ถ้าคุณมีเงินทุนขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ก็สร้างแบรนด์ของตัวเองไปเลย เบ็ดเสร็จทั้งอะไหล่ทั้ง innovation นวัตกรรมอะไรต่างๆเนี่ยสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองนะครับ เพราะมันจะเป็นการบังคับให้ลูกค้าของเราก็ต้องซื้ออะไหล่ของเราเฉพาะเจาะจงด้วยเช่นกัน สรุปว่า Recurring Model นะครับเป็นธุรกิจรูปแบบใหม่ที่เกิดขึ้นมาในช่วงไม่กี่ปีนี้ก็จริงนะครับ แต่อย่างที่เรารู้กันนะครับ ไม่มีโมเดลธุรกิจแบบไหนที่ perfect เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยมันก็จะต้องมีรูปแบบธุรกิจใหม่ มีวิถีชีวิตของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะต้องเกิดขึ้นมาแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องคิดว่ารูปแบบที่เรามีอยู่สินค้าที่เรามีอยู่นะครับและสถานการณ์ของผู้บริโภคนะครับในปัจจุบันเนี่ยมัน match กันหรือเปล่า เพื่อปรับเปลี่ยนธุรกิจของเราให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคอยู่เสมอครับ ขอบคุณที่ทนดูมาถึงจุดนี้นะครับ และอย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพราะในอนาคตผมจะเปลี่ยน Subscriber ของผมให้มาจ่าย Recurring Model ผมนี่แหละ